ก็ มาแล้วนะก็ในวันนี้นะก็แข่งคอมนะก็ฝาก นะฮะ ก็ฝากให้ เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะฮะโอเคฮะผม แหม ซึ่งก็จะไปวันพรุ่งนี้นะก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยว ไปก่อนนะ
ลองหน่อยดิ
โอเคนะไปแล้วฮะ
แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวนายหยุดไม่ได้ เจอ เอาชิวๆของเราคืนมา
เนี่ย โอ้ดาบเยี่ยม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  นะฮะก็ ในคุยนี้ก็เป็นหญ้าผมนะก็ไม่มี อะไรนะฮะ ไป ต่อ ต้องรีบไปแล้วนะ เป็นละ จิเป็นละ ขอเปิดแล้วไปที่ เดี๋ยว นั่นนะ ค้างละจิบมาแล้ว เด้ง นะ มาแล้วเด้งนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปละ ไอ้วอ go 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 ก็สำหรับนี้ก็จะไม่ได้อัดนานนะเพราะว่าต้องนอนวันพรุ่งนี้นะฮะ เข้าใจกันแล้วเนาะ เดี๋ยวไปไหนนะโอ้ยพี่ บินได้นะว้า เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป สักหน่อยนะเดี๋ยว ไอ้รูปปลาหมึกอยู่ไหนวะ เจ็บเอง นะฮะเจอแล้ว หน้ามานะ Tackle is the I call hack อะไรของมันเนี่ย โยโย ถ่ายรูปนะฮะ แชะ ครับผม นะซึ่ง เดี๋ยวเราไปละโอ้โห VP เข้าฮะ go go จิบเอง
เรื่องเรื่องหายาพี่
อ่ะ go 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 จิบเอง เฮ้ย เดี๋ยวไปจิบ เดี๋ยวนะ ตัวทีมาได้เอ่ย ทีมสีเขียวหรือเปล่า
จะได้เห็นเราใน part ที่ดูโตขึ้น
ทีมสีน้ำเงินนะ ไปฮะโอ้โห
ขึ้น
ของ นะเดี๋ยว เอาหยิบไป เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บัก
ปีนี้เราสวยมากจริงๆค่ะ
ถ้าอยากให้ทั้งหมดก็ต้องจับจองทั้งหมดเลยละกัน
จิบเอ้ย เนี่ย you are now fight เจอแล้วทีมสีเขียว ว่าไง ว่าไง เอาจิบ ก็เดี๋ยว ค้าง เฮ้ยบ้าเอ้ย โอ้ย โอ้เจอ เจอเจอเจอ เจอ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 กันมาเนี่ย ไฟไฟไฟ ยิงมาเลย ยิงไม่ไป ยิงไม่ไป เดี๋ยวแฮกเกอร์แอนด์ด็อก ไอคอแฮก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ You had been free VIP โอ้จิบหายระเบิด
จะได้แข็งแรง
โอ้โห
ได้แข็งแรง
ทีมเดี๋ยว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ เอาเดี๋ยวพัก โอเคนะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่แหลกค้างไปมานาน นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวก็จะหยุดนะฮะ
นอนนอนนอน
นะฮะ เดี๋ยวก็จะกลับไปนอนเดี๋ยวอีกสักครู่นะ ก็จะนอนแล้วนะก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะครับผมก็จะนอนแล้ว สำหรับในวันนี้นะก็ มา
ร้องเพราะเสียงใสขนาดนี้แฟนๆ
ก็เสียงขนาดนี้โอ้ก็เสียงขนาดนี้โอ้ก็เสียงขนาดนี้ โอ้โห ตายอย่างรวดเร็วฮะทันใจมาก โอ้โห โอ้โห วับหรือมันแฮกวะนั่น แฮกแน่เลย
เกิดนอนนอน
วับ
ถือเป็นปี
นะ
มหามงคลจริงๆค่ะที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานานิกาสภากาชาดไทยครบ 60 ปี จึงเป็นที่มาของรายการพิเศษเพื่อการกุศล อย่างความงดงามแห่งการให้ จัดขึ้นโดยสภากาชาดไทยภายใต้โครงการชื่อ 80 ปีพัสสะพระผู้ให้
ไปฮะเดี๋ยวเราสักครู่
โดยได้เหล่านักแสดงจากละครนาคีนำทีมโดยคิมการัน
เดี๋ยว
ตู้ณัฐพล ปังคุณชาคริตและสามีเพชรสุภา
แหม่ไม่มีอะไรเลยฮะ
และยังเสริมทัพมาด้วยนิชาณัฐนิชานางเอกจากละครนางอาย และสาวแสบอย่างคณิสาสปริงเกต ที่งานนี้ขอทำดีมาช่วยกันรับสายจากผู้ใจบุญ
งัว
ที่โทรเข้ามาบริจาคเงินสมทบค่าบริการทางการแพทย์ภายในรายการอีกด้วยค่ะ
ของแต่ให้แต่ละอย่างเนาะ
หลังจากนี้แฟนๆสีสันบันเทิงยังสามารถร่วมทำบุญบริจาคได้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ
ก็ อีกสักครู่นะก็จะหยุดคลิป
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับงานดีๆมันๆอย่างคอยแก่นคนทำสื่อครั้งที่ 4 ที่ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมขนสื่อพี่สื่อน้องมาร่วมสนุกโยนโบลิ่งกันแบบไม่มีใครยอมใคร
มาเดี๋ยวเราไปกลางกันเลยนะ
ซึ่งครั้งนี้ช่อง 3 ของเราก็ไม่น้อย
มาแล้วฮะ go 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 come on come on
หน้า ส่งทีม นักแสดงรุ่น ใหม่ไฟแรงอย่างพัฒกันติพัฒน์จีน่าอาภาพรและโดนัทณัฐชยาจากละครสุดเข้มข้นมายาเทพีเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหเจอคนนะ เป้าหมายของเรามาแล้ว นะก็
งานนี้ขอบอกเลยว่าแรงดีไม่มีตกถ้าโยนก็เด็ดใช่ย่อยเรียกได้ว่าซักซ้อมมาดีเรียกเสียงกรี๊ดถล่มทลายจนลานโบลิ่งถึงกับสั่นสะเทือนแต่งานนี้พ่อพระเอกของเราก็แอบกระซิบมาว่าไม่ได้เด็ดแค่โยนโบนะคะ
เฮ้ยเอาเงินปลอมเขามาตัวซื่อเฮาหมดเงินของจริงที่ เงินของเฮามันเงินแท้ เงินปลอมซื่อๆโอ้ย
โยนรับก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ
การดกับเงินปลอมซื้อหยังก็บ่ได้เขาหลอกขายเอาเงินสดเฮา
และวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้พิธีกรสวยๆจาก
นั่นล่ะการตัวมันก็เสียเงินเฮาซื่อ
นะฮะก็กระตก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 ครับ กระตกครับกระตกกระตก เอาละฮะกระตกฮะกระจริงฮะเงินจริงฮะ
ตัวแม่
โอ้โหเงินจริงฮะ
เกอร์พิษเกอร์
โอ้โห ไปกันนี่ตาย
ความร่วมมือเอเชียหรือ ACD ครั้งที่ 2 โดยได้ลงนามรับรองเอกสาร 3 ฉบับ
ไปไหนเดี๋ยว
คือวิสัยทัศน์ความร่วมมือเอเชีย
ไปไหนไปไหนเดี๋ยว
2030 ปฏิญญากรุงเทพและแผนปฏิญญาอินเขียวระยะ
อยู่ไหนนี่ก่อน เดี๋ยว
5 ปี พัฒนาวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติพร้อมร่างแถลงการ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ACD ร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น
โอ้จัดการมัน
ตม. สั่งคุมเข้มหลังมีการแจ้งเตือนกลุ่มคนร้ายเตรียมก่อเหตุคาร์บอมบ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีการหนีฮะ มีการหนีมีการหนี
3 จุด
มีการหนีฮะมีการหนีฮะมีการหนีฮะ
ระหว่าง 25-30 ตุลาคมนี้
มีการหนีมีการหนีฮะ
มีเป้าหมายห้างสรรพสินค้า ลานจอดรถ
จิบเอง
เกอร์ไฟ
และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ฮะ
กำชับเพิ่มการเฝ้าระวังยานพาหนะและตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้พร้อมใช้งาน กรมชลประทานออกประกาศสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฉบับที่ 1ระบุวันนี้จนถึงวันที่ 13 ตุลาคมนี้
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมีคนมีคนมีคนเดี๋ยว
ปริมาณฝนจะลดลงเตรียมลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยา
จิบเองจิบเอง
ยังไม่ผ่านน้ำเข้าทุ่ง
มาแต่ไหน
ส่วนแม่น้ำป่าสักจะคุมปริมาณให้ไหลผ่านเขื่อนพระราม
มาแต่ไหนกลับทางนั้นนะฮะ
6 ไม่ให้ล้นเข้าเขตเศรษฐกิจของจังหวัดปทุมธานี
โอ้ย
นนทบุรี และกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน
โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะก็สำหรับวันนี้ก็บายครับ